ฆ่าฉันให้ตาย เสียยังดีกว่ามาทรมานเมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ด้วยอายฟ้า อายดิน เมื่อเธอไม่มีเมตตาแล้วก็ อย่าทรมานเอามีดมาฟันฆ่าฉันให้ดิน เจ็บและอายอยู่ไปให้คนเขาหมิ่นอยากตายเสียให้มันสิ้นใช่เล่นลิ้นช่วยฆ่าฉัน ที จะยิงจะฟัน ตัวฉันจะไม่ขอร้องอย่าให้อยู่อย่างอกลัดน้องทนบนมองร้องไห้อย่างนี้ จริงนะ อย่าเธอช่วยฆ่าฉันที หากว่าไม่ปราณีเป็นผี เสียคงดีแน่ ฆ่า ฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มาทรมานไอเรื่องดีกันนั้นสายเกินแก้ อย่าช้าสิช่วยทีเมื่อเธอไม่แล อยู่ไปฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หัวใจ อยู่ไป ฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หั หัวใจ
น้องโดนัทนะครับ tvk 5 นะครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่า ทุกเม็ดจริง ๆ นะครับ เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เชิญตรงนี้ครับ และขอขอบคุณแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โค้ชซันนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สวยมากเลยค่ะ perfect ค่ะพี่ปังมองใครคะ
ฮะ
น้องบนเวทีนะคะ
ครับ
ตาพี่นะอยู่ อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้คือ โดนัทร้องดีตั้งแต่ รอบแรกที่พี่ได้ยินแล้วค่ะ แล้วก็ ไม่ว่าจะได้เพลงอะไร โดนัทก็ทำเป็นเพลงของตัวเอง แล้วพี่มีความรู้สึกว่า อยากให้ รักษาความเป็นตัวเองเงี้ยค่ะ ต่อไปเรื่อยๆมันดีที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชซันนี่ครับ โค้ชสุเมธอเดปังครับ
ตื่นเต้นทั้ง ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นด้วยนะครับ ก็ เป็นคนที่คนหนึ่งที่ได้เจอผมว่าไม่ใช่เด็ก ผมไม่ถือเป็นเด็กแล้วเพราะว่าเขาความสามารถเขาเป็นระดับผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถ มีจิตที่ละเอียดและสามารถกำหนดได้เหมือนกับเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างที่สามารถกำหนดตรงนี้แหลมน้อยลงหนาทุ้มขึ้นเขาสามารถสั่งได้ทุกอย่าง แล้วก็เวลาทำงานด้วยกันตลอดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมาได้คุยพูดคุย แล้วก็ได้ พูดถึงเพลงขึ้นมาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยคือ เราเหมือนกับเราคุยกับมืออาชีพ นะฮะเขาเก่งมากเก่งมากๆครับ
ขอบคุณครับโค้ชสุเมธครับโค้ชปังแล้วครับ
ฟังให้ดีนะคะ ต้องยอมรับนะครับว่าแดนเซอร์สวยมาก ผิวดีมาก เต้นได้สวยมาก แต่ไม่สามารถทำให้พี่ปังเนี่ยละสายตาไปจากน้องโดนัทได้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วฟังให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับ วันนี้ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ พี่ปังว่าพี่ปังได้ฟังนักร้องลูกทุ่ง เด็กๆที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในชีวิต แล้วหลังจากนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะนะครับ เราต้องได้เป็นนักร้องอาชีพแน่นอนเดอะปังฟันธง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ